สุดยอดวัตถุมงคล เสด็จเตี่ยหรือหมอพร เหรียญพิมพ์เสมาลายกนก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ด้านหลังหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท สำนึกคุณแผ่นดิน แบบแรกในสยาม สร้างโดยเสี่ยบุญมาบุญเลิศวนิช เจ้าสัวใหญ่ใจบุญ ปลุกเสกที่หาดทรายรีจังหวัดชุมพร เหรียญสวยขนาดกว้าง สองจุดแปด เซนติเมตร สูง สี่จุดสอง เซนติเมตร ขนาดใหญ่กว่าเสมาปกติ ประเภทเสมาจัมโบ้ เหรียญนี้สร้างขึ้นหลายปีแล้ว ตอนนั้นไม่ได้ออกให้บูชา แต่สร้างแจกปัจจุบันกลายเป็นสิ่งมงคลที่มีราคาไปแล้ว เหรียญสวยมากกระไหลทอง เข้มขลังยิ่ง รุ่นนี้ไม่เก็บสะสมไม่ได้ขอบอก เหรียญป่าตาล พระผงนั่งตัง รุ่นสงน้ำ หกหนึ่ง พระเกจิอาจารย์ดังแห่งวัดห้วยด้วน วัดธารทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพัด บุญยกาโม สำหรับเหรียญป่าตาล หลวงพ่อพัด ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพัดครึ่งองค์ หันหน้าตรง ด้านล่างใต้รูปเหมือนเขียนคำว่าหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน ที่ระลึก ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนราชสีห์ ด้านบนเป็นอักขระยันต์ ด้านล่างเขียนเลขไทย สองห้าหกหนึ่ง เหมาะสำหรับนายตำรวจ นายทหาร ข้าราชการการเมือง พุทธคุณดีเรื่องอำนาจ ตบะ เดชะ เดช สี โชคลาภค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นเยี่ยม พระพิมพ์สมเด็จฝังกรุ กำลังมาแรงมาก ผลงานของวัดทุ่งเหียงจังหวัดชลบุรี ที่มีการจัดสร้างพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์นิยมหลังแบบ รุ่นไตรมาส สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านนำผงเก่านี้มาเป็นส่วนผสม จึงอาจกล่าวได้ว่า หลวงปู่บุญ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดทุ่งเหียง เป็นพระเกจิอาจารย์รูปสุดท้ายสายหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พระปิดตารุ่นนี้มีความงดงามน่าสะสมมากรุ่นหนึ่ง สร้างพร้อมพระขุนแผนพิมพ์สมาธิในซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลังกุมารทอง พุทธคุณสายนี้เด่นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย หลวงปู่บุญสมัยเป็นพระภิกษุหนุ่ม หลวงปู่บุญเคยไปพำนับอยู่ที่ วัดระฆังโฆสิตาราม ต้นตำรับพระสมเด็จวัดระฆัง จักรพรรดิแห่งพระเครื่องอันเลื่องชื่อ โดยไปพักอยู่กับหลวงปู่นาค วัดระฆัง ได้มีโอกาสเรียนวิชากับหลวงปู่หิน โดยเฉพาะการเขียนสูตรลบผงพุทธคุณ ขานั้นท่านได้รับเมตตาจากพระเถระผู้ใหญ่ มอบทั้งพระสมเด็จและผงสมเด็จวัดระฆัง พร้อมด้วยสูตรการเขียนและลบผงตำรับเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอีกด้วย พิมพ์สวยมวลสารดีน่ามีไว้บูชา พระขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม รุ่นที่ระลึกครบรอบ แปดสิบสาม ปี ปลุกเสกเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ วิหารหลวงปู่บุญ พระขุนแผนที่ระลึกครบรอบ แปดสิบสาม ปี เนื้อผงว่านยาจินดามณี หลังองค์พระปฐมเจดีย์ ฝังตะกรุด หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม มีขนาด สี่จุดหนึ่ง คูณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นวันที่หลวงปู่เจือ สิริอายุครบ แปดสิบสาม ปี ท่านได้อนุญาตให้ศิษยานุศิษย์จัดสร้างวัตถุมงคล และได้มอบมวลสารผงยาจินดามณี ชนวนวัตถุมงคลต่างๆ ที่ชำรุดตั้งแต่สมัยหลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม ได้นำมาจัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นที่ระลึกครบรอบ แปดสิบสาม ปี วัตถุมงคลรุ่นนี้ทางหลวงปู่เจือได้เมตตา และอนุญาตให้คณะลูกศิษย์เป็นผู้จัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นที่ระลึกครบรอบ แปดสิบสาม ปี อย่างชัดเจน โดยมีประชาชนมาร่วมเป็นสักขีพยานอย่างมากมาย โดยมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกยิ่งใหญ่ ณ วิหารหลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม อนุสาวรีย์ โดยมีหลวงปู่เจือเป็นผู้จุดเทียนชัยและดับเทียนชัย และนั่งปรกอธิษฐานจิต เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากมายมาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นนี้ต่างๆมากมายเช่น ท่านเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยตอนนั้นเป็นชั้นเทพ วัดไตรมิตรวิทยาราม พระมหาสุรศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระครูสาครธรรมสถิต เจ้าวาดวัดสุนทรสถิต บ้านแพ้ว สมุทรสาคร หลวงปู่ขาววัดสาวชะโงก จังหวัดสุพรรณบุรี พระอาจารย์บุญสม วัดสำโรง พระครูวิบูลย์สิริธรรม เจ้าวาดวัดตุ๊กตา พระอธิการชำนาญ เจ้าอาวาสวัดตึก พระครูธรรมสิทธิพร เจ้าอาวาสวัดศรีสินมา พระอาจารย์เกษม เจ้าวาดวัดทุ่งน้อย จังหวัดนครปฐม พระอาจารย์สนิท วัดกกตาล จังหวัดนครปฐม พระอาจารย์เชิญ วัดกลางคูเวียง จังหวัดนครปฐม พระอาจารย์บุญเหลือ วัดสัมปตาก จังหวัดนครปฐม พระอาจารย์มานิตวัดศรีสะทอง พระอาจารย์สัญญาวัดกลางบางแก้ว เป็นต้น